JIM FERDI ปั๊มรุ่น POXON รุ่นนี้มีดียังไง รุ่นนี้เป็นปั๊มแกนยาวที่บวก sub tank นะครับสำหรับ sub tank เนี่ยหลายคนยังไม่รู้ว่าคืออะไรทำหน้าที่อะไร sub tank เนี่ยทำหน้าที่ซับแรงของคุณครับ ก็คือทำให้คุณออกแรงน้อยลง แต่ปริมาณลมที่เข้ายางเนี่ยมีเท่ากับปั๊มตัวอื่นเลย อย่างเช่นถ้าเป็นปั๊มตัวอื่นนะครับ คุณออกแรง ห้าสิบ ลมเข้ายางก็ ห้าสิบ แต่ถ้าเป็นปั๊ม POXON รุ่นเนี้ยคุณออกแรงแค่ ยี่สิบ ออกแรงในปริมาณที่น้อยมาก แต่ว่าลมเนี่ยเข้ายาง ห้าสิบ เท่ากับปั๊มตัวอื่นๆเลยครับ ที่ไม่มี sub tank ยืดให้ดูครับนะยาวถือว่ายาวนะครับ แล้วก็นี่เคาะให้ดู ตัว body เป็นเหล็กอลลอย ตัวแกนเช่นกันนะฮะเป็นเหล็กอลลอยเหมือนกัน แข็งแกร่งทนทาน ไม่ขึ้นสนิมครับ เคลือบสีเรียบร้อยแล้ว ตัวแกนเนี่ยจะยึดด้วยสกรูนะครับ กับด้ามจับ ตรงด้ามจับเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีนูนๆเห็นไหมครับ ตรงนูนๆเนี่ยเห็นอย่างนี้ไม่มีอะไร แต่ว่าตอนที่คุณสูบนะครับ ตอนที่คุณเอามือไปจับอะตรงนูนๆอ่ะมันจะช่วยพยุงมือครับ มันจะโค้งมารับกับสรีระของอุ้งมือของคุณนะครับ มันจะโค้งทำให้เวลาจับไปที่ก้านสูบ แล้วก็สูบลงสูบขึ้นอย่างเงี้ย มือมันจะจะรู้สึกแบบแน่นขึ้นนะ JIM FERDI ครับ ผมจะลองสูบนะครับ โดยผมจะใช้มืออุดตรงรูลมออก แล้วก็สูบสามครั้ง ดูนะฮะว่าลมขึ้นขนาดไหน สามครั้งเรียบร้อยครับ คือถ้าคุณเอาไปสูบกับยางรถ มันสามารถขึ้นได้ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย แน่นอนครับ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นไวขนาดนี้ เพราะว่าข้างในยางรถเนี่ย มันจะมีแรงดันที่จะดันสู้กับแรงที่เราปั๊มไป แน่นอนว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นไวขนาดที่เราใช้มืออุด วัสดุครับ เอาแม่เหล็กทาบให้ดูนะฮะ ติดหนึบครับ เหล็กอลลอยข้างนอกนี่ไม่ใช่พลาสติกนะครับ พลาสติกนี่จะอยู่ตรงตัวก้นตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวด้ามจับข้างบน ส่วนแกนนี่ก็เป็นเหล็กเช่นกัน ปั๊มทุกตัวรับประกันครับ การันตีได้เลย ซื้อจากร้านเราไม่มีทิ้งลูกค้าแน่นอน รูสำหรับรูบนนะครับจะเอาไว้สูบพวกจุกธรรมดา พวกจุกจุบรถยนต์ จุบรถมอเตอร์ไซค์ จุบรถจักรยานแม่บ้านจักรยานทั่วไปครับ สำหรับจุกล่างนะครับ จะเอาไว้สูบพวกจักรยานเสือหมอบ จักรยาน แข่งนะครับ จักรยาน fixed gear ก็รวมทั้งจักรยานที่ใช้จุบไส้ไก่ครับสำหรับจุกที่แถมจุกเสริมที่แถมนะครับ จะมีอยู่สองจุก จุกแรกจะเป็นจุกกลวยเล็ก เอาไว้สูบพวกห่วงยางเล็กๆ ของเล่นเด็ก ตุ๊กตายางเล็กๆ อะไรประมาณนี้จะสูบพวกบ่อน้ำสระน้ำยางอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนจุกอีกจุกหนึ่งก็คือจุกเข็มเอาไว้สูบพวกอุปกรณ์กีฬาครับ ลูกบาสลูกบอลได้หมดครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ แจ้งแอดมินว่าขอโปรส่งฟรี ผมออกค่าส่งให้ทันทีเลย แปดสิบบาท ไม่มีความเสี่ยงแล้วครับ เพราะว่าปั๊มทุกตัวรับประกัน หนึ่ง ปีทุกชิ้น อย่างตัวนี้นะฮะราคาหลักร้อย แต่รับประกัน หนึ่ง ปี ไม่มีแล้วครับ ร้านไหนที่กล้ารับประกันขนาดนี้ สูบจักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ อุปกรณ์กีฬาครบครับ